สวัสดีค่ะเจโรเนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะจาก ภาคต่อของคลิปก่อนนั้นนี้ที่ว่าจะไปดู ภาพยนตร์ Bollywood นะคะก่อนนอน แล้วก็เช็ดน้ำตาหมดแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้อายนะคะ เช็ดหมดเรียบร้อยแล้ว แต่บอกก่อนนั้นน้ำตาพรากเต็มหน้าเลยนะคะ แต่ไม่อยากให้ทุกคนเห็นหรอกเพราะว่าอาย เพราะว่ารู้สึกว่าจะร้องไห้บ่อยนะคะ จะร้องไห้ออกสื่อบ่อย แต่ภาพยนตร์นี้ทำให้ฉันร้องไห้จริงๆนะคะ มัน <tsk> บอกไม่ถูกอะมันเป็นความรักอะค่ะ เดี๋ยวจะให้ไปดู ตัวอย่างเล็กน้อยนะคะ ที่กำลังเปิดอยู่แต่ถึงตัวเดียวสดดูจบแล้วนะคะ ดูจบแล้วแต่จะอยากจะให้นึกภาพออกว่าหนังลักษณะไหนนะคะจะเล่าตามไปด้วย นี่นางเอกนะคะ พระเอกนี่จะเป็นนักร้องซูเปอร์สตาร์นะคะ ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เมาแล้วก็ตีกับ คนผู้คนชมนะคะ แล้วก็ ขับรถออกมาแล้วก็ มาเฉี่ยวชนนางเอกคนนี้นะคะ มาเฉี่ยวชนเสร็จ ก็ช่วยเก็บมะเขือเทศนางเอกทำมะเขือเทศร่วงก็ช่วยนางเอกเก็บนางเอกก็วิ่งหนีมาพระเอกก็มาตามหาผู้หญิงคนนี้แล้วก็มาเจอในคราบของนักร้องผู้หญิงสวยคนนี้นะคะ ที่กำลังร้องอยู่ แต่นางเอกยังไม่รู้ว่าผู้ชายเป็นพระเอกนักร้องดังนะคะ นางกำลังร้อง cover เพลงของ ผู้ชายคนนั้นอยู่นะคะ คือพระเอกนะคะ แล้วพระเอกก็กำลังทึ่งกับน้ำเสียงของผู้หญิงคนนี้อยู่นะคะ ก็เลยตั้งใจฟังอยู่นะคะว่า อะไรยังไง นางเอกก็เห็นแล้วว่าผู้ชายที่ชนฉันเมื่อกี้กำลังมานะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นพระเอกอะไรยังไง เพลงเพราะมากเลยค่ะ นางเอกสวยมากเลยค่ะ นางเอกก็เป็นนางเอกใหม่นะคะ พระเอกก็เป็นนางเอก พระเอกก็เป็นพระเอกใหม่
क्या कर रही है? घर भी आ गया बावलट। कौन?
ใหม่แกะกล่องทั้งสองคนเลยนะ คะ
दारू पी के गाड़ी चला रहा था, मरते मरते बची हूँ मैं। फालतू है साला, मुफ्त में सुन रहा है, मत देख उसको। चल छोड़, मैनेजर देख रहा है। चल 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 चल।
เอาคร่าวๆนะคะให้ชมกันเป็นคร่าวๆนะคะให้พอนึกภาพออกนะบางทีที่ฉันพูดไปอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าความสวยและความหล่อของพระเอกเนี่ยมันสวยหล่อขนาดไหนนะคะแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้จะบอกว่ามันไม่ใช่ภาพยนตร์ แบบเต้นรำอินเดีย เต้นภารตะอย่างที่เราเคยเห็นกันนะคะมันไม่ใช่แบบประเภทแบบว่าวิ่งข้ามเขาเต้นกันไม่ใช่นะคะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะอยากจะให้เปิดใจนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ ภาพยนตร์ Bollywood นะคะมีหลายรูปแบบมากแล้วการตลาดของ Bollywood ตอนนี้กว้างมากเลยการเต้นในลักษณะนั้นแบบเหมือนเดฟดาที่เราชอบกันเนี่ย ก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็มีผู้จัดมีผู้กำกับใหม่ๆนะคะที่มีไอเดียสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับ หลายๆด้านแล้วแต่ตัวเองว่าจะนำเสนอค่ะมีเยอะมากนะคะอยากจะให้เปิดใจชมกันภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อเรื่อง Asshiqui นะคะ Asshiqui ภาษาฮินดีนะคะแปลว่า Asshiqui ก็ ความหมายเกี่ยวกับความรัก love ความรัก การแสดงความรักอะไรประมาณนี้ค่ะ Asshiqui คือการแสดงความรัก อะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะคะก็
मैं इससे कुछ कह दूंगी। वो आ रहा है ना?
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ใหม่นะครับในปี 2013 นี้เองนะคะใหม่แกะกล่องมาเลย นะคะก็เพลงเพราะมากทุกเพลงสำหรับคอเพลง Bollywood ดิฉันก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำมากเพราะว่า คงจะทราบกันอาจจะดูกันแล้วนะคะแต่ อยากจะแนะนำ คอที่ยังไม่เคยลองไม่เคยดูเงี้ยอยากจะให้ไปดูกันเพลงเพราะมากเพลงเกี่ยวกับความรักนะคะแล้วก็การเชื่อมต่อของ โมเมนต์ของหนังแล้วก็เพลงเนี่ย smooth มากได้อารมณ์มาก ดิฉัน ร้องไห้คนเดียวยามดึกค่ะ นะคะไม่อยากพร่ำทำเพลงมากให้ไปดูความหล่อความสวยของพระเอกนางเอกอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะจบเลยนะคะสวัสดีค่ะ
मेरा ही गाना मुझसे भी अच्छा गाया तुमने। आज पता चला कितने ऐब है मुझ में, कितनी गलतियां की हैं मैंने अपने सुरों में। अपने किसी भी गाने को आज तक इतना महसूस भी नहीं किया था मैंने।
आप मजाक कर रहे हैं?
नहीं, सुर और संगीत के मामले में मैं मजाक नहीं करता। मैं कल वापस जा रहा हूँ।
นะคะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะ Asshiqui Asshiqui นะคะภาค2นะคะสวัสดีค่ะ